รู้สึกเสียใจไหมคะที่วันนั้นเราไม่ได้ไปส่งน้อง
เสียใจครับก็จริงๆเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมโทรไปเรียกเพื่อนแล้วก็คือเขาก็โทรไปแล้วก็เพื่อนก็มามาที่บริษัทนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไร
เราก็อุ่นใจ
แล้วก็อุ่นใจครับเพราะมีเพื่อนเขานั่งไปด้วย
นะ ก็เลยแยกย้ายกันกลับ
ใช่ครับก็ก็นั่งกันกลับคือก่อนกลับยังแซวอยู่เลยว่าเอ้ยเดี๋ยวพี่กลับถึงก่อนคอยดูอะไรเงี้ย บิ๊กก็บอกเออเดี๋ยวผมกลับก่อนอะไรเงี้ย
อืม ตอนที่เกิดอุบัติเหตุทั้งสองคนทราบได้ยังไงคะมีใครโทรบอกหรือว่าทราบจากทีวีหนังสือพิมพ์
บีมรู้คนแรกนะครับในวงใน
ใครใครโทรเป็นคนแจ้งให้ทราบ
ก็ มีแฟนเพลงครับโทร
อ๋อ
ส่งเมสเสจมาบอกว่ามีบิ๊กตอนนี้รถคว่ำนะอะไรเงี้ยผมก็งงเฮ้ยเล่นแรงเลยนะ
ค่ะ
<laughs> ไม่ชอบนะเนี่ยสักพักหนึ่งก็คือเบอร์นี้โทรโทรเข้ามาปุ๊บผมก็รับเลยเพราะว่าอันนี้เล่นแรงมากผมรับไม่ได้ก็เลยยกมาคุยสรุปคุยไปคุยมาเฮ้ยมีเขาแฮะ
เป็นเรื่องจริง
ก็เลยโทรไปเช็คที่บ้านเช็คคุณพ่อคุณแม่บิ๊กว่าเอ้ยบิ๊กกลับหรือยังคือตอนนั้นเนี่ยมันก็คือบีมกลับถึงบ้านได้สักพักแล้วคือน่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่บิ๊กถึงบ้านแล้วเพราะว่าบ้านเราก็อยู่ไม่ห่างกันมากประมาณครึ่งชั่วโมงเวลาขับรถพ่อแม่ก็บอกบิ๊กยังไม่กลับอะไรเงี้ยผมก็บอกคุณพ่อคุณแม่บอกใจเย็นๆนะครับนี่บีมได้ข่าวมาว่าอย่างนี้อย่างนี้ครับคุณพ่อคุณแม่ก็ตอนนั้นฟังดูรู้สึกแบบคือเขาคงแบบเหรอจริงเหรอยังไงแบบว่าบีมก็บอกสถานที่เรียบร้อยแล้วบีมก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวบีมรีบไปก่อนเลยครับแล้วบีมก็ออกไป
ไปที่ที่เกิดเหตุ
ไปที่รู้สึกว่าบีมเป็นคนแรกเลยฮะที่ที่ไปเจอ
ที่ไปถึงก่อน
ใช่ครับคือคือก็ตอนนั้นก็คือบิ๊กก็โดนช่วยขึ้นมาแล้วอยู่ที่โรงพยาบาลก็คือมีมีหน่วยกู้ภัยมาช่วยเขาเรียบร้อยเอาออกมาจากรถแล้ว
อ๋อตอนนั้นเนี่ยหน่วยกู้ภัยไปถึงก่อนแล้วแล้วเราก็ได้ยินจากแฟนเพลงก็ไปถึงก่อนคนแรกในบรรดาแล้วแล้วแดนทราบได้ยังไงคะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
แม่มาบอกครับแดนเป็นคนไม่ค่อยเปิดเครื่อง
ไม่รับอ่า
โทรศัพท์ไงครับใช่ ก็มารู้ตอนเช้าครับแม่บอกว่าพี่บิ๊กรถคว่ำลงอะไรเงี้ยเราก็ยังเบลอๆแล้วแบบเพิ่งนึกได้ครับก็เลยแบบไปเลยครับเป็นยังไงโอ้โหไม่คือในใจเราไม่
วูบไหม
คิดว่าไม่เป็นไรมากอืมครับ
คิดว่ามันไม่ไม่หนักไงครับ
ไปถึงโรงพยาบาลแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็คือเห็นเขาเขาก็นอนกลุ่มแล้วก็มีคนเยอะมากเลยบีมเดินเข้าไปเขาก็เปิดหน้ามาหน่อยนึงแล้วก็พี่บีมอย่างเงี้ยแล้วสักพักหนึ่งก็พี่บีมช่วยจัดการให้หน่อยแล้วก็ถามถึงเพื่อนที่มาด้วยกันว่าเป็นยังไงแล้วเขาก็คุมหน้าไป แล้ว
อืม
รู้สึกว่าพยาบาลก็ถามว่าเอาขึ้นห้อง ไอ ซี ยู เลยไหมบีมก็บอกว่าเอาเลยพี่จะทำอะไรรีบทำเลยฮะแล้วบีมก็เดินออกมา
อ๋อแสดงว่าตอนที่ไปโรงพยาบาลนั้นคุณบิ๊กก็ยังได้
รู้สึกว่าจะอยู่ห้องฉุกเฉิน
ยังได้สติอยู่ยังพูดได้ยังคุยได้อืม
ใช่ครับยังยังได้สติอยู่ครับ แล้วพักหนึ่งเขาเขาจะเขาจะสำลักน้ำออกมาเยอะมากแล้วบีมเห็นน้ำที่ออกมาเนี่ยมันเป็นแบบมันมีพวกผักพวกอะไรเต็มไปหมดเลยฮะคือเหมือนเหมือนแหนแบบจอกแหนน้ำคลองอ่ะ
น้ำคลองอะไรเงี้ย
อืม
แบบดำๆอ่ะบีมก็ถามหมอกับพยาบาลเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยหมอก็บอกก็เดี๋ยวต้องดูอาการว่าออกมายังไงแล้วก็คงต้องดูปอดเขาก็พูดแค่นี้บีมก็คือบีมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากฮะแต่บีมบอกเขาว่าเออพี่ จะรีบทำอะไรก็รีบทำเลยเอาขึ้น ไอ ซี ยู ไปเลยก็ได้ให้มันเป็นแบบสัดส่วนให้แบบดูเรียบร้อยเพราะตอนนั้นอยู่ในห้องฉุกเฉินแล้วทุกอย่างดูวุ่นวายไปหมดนะ
พออีกสักไม่กี่วันหนังสือพิมพ์เราก็จะเห็นน้องบิ๊กยิ้มชูนิ้วสู้ตายังยังยิ้มอยู่นะยังโอเคหายใจอยู่คิดไหมคะว่าอาการจะหนักแบบนี้
ใช่ ผมก็คิดว่าสบายแล้ว <laughs> พอวันรุ่งขึ้นมันเริ่มทุกอย่างเริ่มดีเราก็คิดแต่ว่าเออต่อไปนี้ก็คงต้องพักฟื้นแล้วก็คงมีปัญหาเกี่ยวกับปอดนิดนึงแต่คงไม่ไม่หนักหนาถึงถึงขั้นที่จะอยู่อยู่ในระยะ
เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หายอะไรเงี้ยครับ ไม่หนัก
ช่วงเป็นตายขนาดขนาดที่ผ่านมา
แล้วมาทราบได้ตอนไหนคะว่าอาการหนักมาก
พี่ พี อาร์ ก็บอกว่า เอ่อ บิ๊กเขาบ่นว่ามีอาการปวดหัวนะ แล้วก็รู้สึกว่าเช้านี้หมอจะไปเอาไปเอ็กซเรย์อยู่ว่าเป็นยังไงที่หัวเป็นไงหรือเปล่าเพราะว่าเขากินพาราไปเยอะมากพอระหว่างที่ขับรถไปฮะ
จะถึงแล้วครับ
ก็มีโทรศัพท์มีโทรศัพท์เข้ามา บอกว่า เขาพบฝีในสมอง
ตอนนั้นเนี่ยข่าวที่ออกมาเรียกได้ว่าวันต่อวัน
ครับ
จนกลายมาเป็นชั่วโมงต่อชั่วโมงทุกคนรอคอยว่าผลออกมาจะเป็นยังไงแต่แล้วทางคุณหมอเองทางโรงพยาบาลเองก็ต้องออกมาแถลงว่า รอแค่ปาฏิหาริย์เท่านั้นคำนี้คำเดียว ทั้งสองคนรู้สึกยังไง
แดนรู้สึกว่ายังไงก็คือแดนรู้สึกว่ายังไงก็รอดครับหมายถึงว่า ยังไงพี่บิ๊กก็อยู่อะครับ แดนก็อยู่แดนไม่คิดว่าเขาจะไปเลยครับ ครับ
บิม
บีมล่ะคะ
บิมไม่ค่อยฟังสื่อ <laughs> ตอนนั้น
ใช่
ตอนนั้นตอนนั้นไม่รับ
บิมหนี
เชื่อใจตัวเอง
ไม่รับรู้อะไรเลย
แล้วก็บิมก็คือว่าถ้าบิมอยากรู้บิมโทรไปหาคนที่อยู่ข้างๆบิม ครับเป็นพี่ที่ดูแลเขาอยู่ ก็จะได้อะไรที่มัน
จริง
จริงแล้วก็ไม่มันซอฟลง
ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างใจแป้วไหม
มันก็ต้องแน่นอนนะครับ แต่เราก็คือช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่เราเราวิ่งวิ่งวุ่นมากเกี่ยวกับเรื่องแบบ ทำทุกวิถีทางไงครับ
คือเราก็ไปช่วย
ที่จะให้ปาฏิหาริย์เกิด
ช่วยทางรักษาพยาบาลไม่ได้เราก็ช่วยทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ทำอะไรบ้าง เห็นบอกว่าทั้งแดนแล้วก็บีมไปทุกที่ที่มีคนแนะนำ
ใช่ครับ
หนูไปไหนมั่งคะ
<laughs> คือแรกไปทำบางสกุลเป็นบางสกุลตาย
ใช่ไปทำบางคุณเป็นวันคุณตายครับแล้วก็มีไป บนไว
บน้ไว้ที่ อืมเหมือนคล้ายๆเท้ายมบาล
ครับ
ท่านเท้าทำบุญด้วยครับเพราะบิมไปทำบุญ
ทำบุญต้องหลายที่สังฆทาน
ใช่ครับสังฆทานนี่ก็เยอะมากครับแล้วก็
จนตัดสินใจบวชสำหรับบีมเอง
ครับ
ทำไมถึงได้ตัดสินใจบวชคะ
ก็ตัดสินใจบวช เอ่อจริงๆบิมวางว่าบิมจะบวชอยู่แล้วนะครับแล้วก็ เอ่อแต่ว่าจังหวะเวลามันยังไม่ยังยังไม่ลงตัว ก็ครั้งนี้ก็ รู้สึกว่าเป็นครั้งที่ดีที่ ที่อยากจะบวชเพื่อ อย่างหนึ่งก็คือตอบแทนคุณของคุณพ่อคุณแม่ด้วยแล้วก็อย่างที่สองก็คือ ให้น้องให้น้องด้วยแล้วก็สามก็คือบิม บิมก็อยากอยากจะศึกษาธรรมะเหมือนกันเพราะว่าหลังจากเจอเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างเริ่มแบบว่า
เครียดเหมือนกันเนาะ
เริ่มเครียดซึ่งตรงนี้ก็ดี
จากที่เคยอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะคะไปไหนก็ไปกันสามคนสามหนุ่ม D2B เรียกได้ว่ากำลังโด่งดังกำลังเป็นขวัญใจแฟนๆทั่วประเทศจู่ๆนะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไปสองหนุ่มที่เหลือเขาจะตั้งรับมืออย่างไรช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันค่ะ
ในจะมีฉันอยู่ อยู่ข้างกันในจะมีฉันอยู่ อยู่ด้วยกันในจะมีฉันเราจะมีกันไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน
ตอนที่น้องบิ๊กป่วยหนักๆน้องน้องบีมไปบวชจะเหลือก็คงแต่น้องแดน
ครับ
ตอนนั้นเคว้งไหมคะ
ทุกอย่างก็จะคือทำเหมือนกับมีบิ๊กอยู่ด้วย แล้วก็
คือทุกอย่างจะเว้นเอาไว้ให้
เว้นเอาไว้ให้เขา
เสมอ
เหมือนเขายืนอยู่ข้างๆอะไรเงี้ย